ครับผมสวัสดี FC ทางช่องพหัส channel ครับมื้อนี้ครับ วันที่ 27 กรกฎาคม 2566 ครับผมเนาะมื้อนี้ครับผมจะมาสรุปเลขวิ่งให้ FC ทางช่องครับผม ถ้าชอบอย่าลืมฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์เด้อ สรุปเลขวิ่งครับวันนี้ครับ เพราะว่า ผมไปหามาครบแล้วครับผมเนาะเลขวิ่ง เหลือไม่กี่เจ้าเองครับ เหลือแค่เลขวิ่งเชียงรายครับผมเนาะเพิ่นว่าเพิ่นแจ้งมาว่าวันที่31ครับผมเนาะจะนำมาฝากตอน FC ทางช่องครับผม วันนี้ 27 แล้ว ดูคำแพงก่อน กินอะไรลูก คำแพง คำแพงเด็กเส้นดูดิ กินต้มมี คำแพงจ๋า อร่อยไหมลูก อร่อยไหม อร่อยไหม
คุณพ่อถาม
อร่อยไหม แหมลอยตะลุกนะ เย่กินเองครับผมกำลังไง นะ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 เอา
เป่าแน่ฮ้อนน่ะ
ร้อนนั่นน่ะนะลูก เป่าก่อนเป่าก่อนเร็ว นี่ครับคำแพงครับผมเนาะกำลังหัดกินเองครับ วันนี้ จะสรุปเลขวิ่งให้ FC ทางช่องพหัสนะครับ ถ้าใครอยากได้แนวทางลาวแล้วก็ฮานอยครับ ไปกดติดตามได้ทางช่องไหน บอกสิ
ทางช่อง YouTube ช่องน้องคำแพง Channel เด้อจ้า
ครับผม เล่าผมเนาะอาทิตย์ที่แล้วครับผมลาวของผมเข้า3 วันติดต่อกันครับลาวพัฒนา ตามนี้ครับผมเนาะวันนี้ครับ จะสรุปเลขวิ่ง ให้ FC ทางช่องครับผม ครับเลขวิ่งเชียงรายครับผมเนาะรอก่อนเด้อ เพิ่นแจ้งมาว่าครับผมเนาะวันที่ 31 ครับผมนี่ครับ ส่วนวันนี้จะมีแนวทาง สรุปเลขวิ่งแม่นๆในช่องผมมาฝากตอน FC ทางช่องครับผมเขียนอะไรนะ
ฮานอย
ฮานอยเหรอ เขียนฮานอยเดี๋ยวเปิดไฟก่อน ครับ เจ้าแรกครับผมเจ้าแรกครับ ผู้ใหญ่ใจดีจากปทุมธานีครับผมเนาะ บนอย่างเดียวครับ0กับ7ครับวิ่ง0กับ7ครับบนอย่างเดียวครับ เลขวิ่งเพิ่นรับประกันครับผมเนาะผ่านยากครับผม จับคู่ครับผมจับคู่ครับ02 05 72 75ครับ นี่ครับ แคปหน้าจอครับผมเนาะ สรุปเลขวิ่งที่มาแรงที่สุดในช่องผมให้ FC ทางช่องครับ แคปหน้าจอครับผมปทุมธานีครับผมเนาะก็ขอบบุญขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีจากปทุมธานีครับ อันนี้กำลังเขียนฮานอยครับผมเนาะของใคร
ของอาจารย์สวัย
อาจารย์สวัยครับ
วิ่งรูดบ่ค่อยพลาดเลย
นี่ครับ
จับคู่กับเขา
แคปหน้าจอครับผมเนาะปทุมธานีครับเจ้าแรกครับ แล้วก็ต่อมาครับผมอันนี้ไม่เอาของพี่ต่ายชุด3ตัว วันนี้เป็นเลขวิ่งดีกว่าวันนี้นะอันนี้ไม่เอาเซียนสักแก้ว ต่อมาครับผมเป็น เลขวิ่งสงขลาครับเลขวิ่งสงขลาครับ7เม็ดเดียวครับ7เม็ดเดียวครับผมเนาะ7เม็ดเดียวครับแคปหน้าจอเด้อ FC ทางช่องครับผม เลขวิ่งสงขลาครับ ต่อมาครับ ของผมเองครับของผมเองครับ บนครับวิ่ง7ครับจับคู่ครับ จาก9คู่คัดเหลืออยู่3คู่ครับ37 47 57ครับ กลับด้วยเด้อนี่ครับบนอย่างเดียวครับผมไม่เกี่ยวกับล่างครับเน้นให้57เม็ดเดียวครับ5775ครับ แล้วก็ล่างครับผมล่างแถมครับวิ่ง9แล้วก็59ครับผมนี่ครับ ถ้าชอบก็ตามครับผมเนาะบ่มักกะผ่านได้ครับ ทุกอย่างเป็นแค่แนวทางครับผม แต่ว่าผมชอบมากวันนี้5775ครับบนอย่างเดียวครับผม แคปหน้าจอครับ ต่อมาครับของพ่อใจดีสารคามครับของพ่อใจดีสารคาม5กับ6บนอย่างเดียวครับ5กับ6ครับแคปหน้าจอครับผม FC ทางช่องครับ นี่ครับ ต่อมาครับของพี่หนึ่งคาแคร์ครับพี่หนึ่งคาแคร์ครับ2กับ3ครับ2กับ3ครับบนอย่างเดียวครับ ถ้า2กับ3ปทุมธานี0กับ7อ๋อก็มี72อยู่72 73ได้02 03ได้ครับผม นี่ครับ แคปหน้าจอครับผมเนาะพี่หนึ่งคาแคร์ครับ ต่อมาครับของพ่อยาครับผมเนาะพ่อยาวิ่ง5บนล่างครับ วิ่ง5บนล่างครับจับคู่ครับ5385แล้วก็59ครับนี่ครับ โค้งสุดท้ายครับผมเนาะจะไปตามพ่อย่าให้ FC ทางช่องครับผมประมาณวันที่29ครับผมเนาะจะไปบ้านพ่อย่าครับผมนี่ครับ แคปหน้าจอครับ ต่อมาครับ ของ เลขวิ่งมีที่มาจากเชียงใหม่ครับล่างอย่างเดียวครับล่างอย่างเดียวครับ งวดนี้ให้มา4กับ5ครับ4กับ5ครับจับคู่ครับ41 51 49 59ครับแคปหน้าจอครับผมเนาะ งวดที่แล้วครับให้มา2กับ3จับคู่ให้ที่28อยู่ครับผมแต่ว่าให้ล่างขึ้นบนครับนี่ครับเจ้านี่ เลขวิ่งเชียงรายครับไม่ใช่ครับเลขวิ่งเชียงใหม่ครับผมล่างอย่างเดียวครับ ของพี่แดงครับผมเนาะพี่แดงนครสวรรค์ครับนี่ครับ3เม็ดเดียวครับผม เลขวิ่งบนแม่นมากครับผมแต่ว่างวดนี้แปลกมากครับผมเนาะปกติครับผมจะเป็น2ตัวครับแต่งวดนี้ พี่แดงว่ามั่นใจมากครับผม3เม็ดเดียวครับจับคู่ครับ35 36 37ครับงวดนี้แถมล่างเม็ดเดียวครับ8118ครับ8118ครับผมเนาะของพี่แดงนครสวรรค์ครับ แคปหน้าจอครับผม ต่อมาครับต่อมา ลูกสาวปู่38ครับนี่ครับ ลูกสาวปู่38ครับ8กับ9ครับ8กับ9ครับผม แคปหน้าจอครับผม8กับ9เด้อ FC ทางช่อง ต่อมาครับเลขวิ่งนครปฐมครับ9เม็ดเดียวครับผม9เม็ดเดียวครับนี่ครับผม แคปหน้าจอครับผม งวดก่อนเหมา3ออก53งวดที่แล้วเหมา7ออก6 7ล่างแล้วก็7 8 2บนครับผมเนาะถ้าวิ่ง7จะได้ทั้งบนทั้งล่างครับผมก็ถือว่าเลขเจ้านี่ครับผมเนาะแม่นมากครับผมนี่ครับ ก็ขอบบุญขอบคุณครับผมเนาะเจ้าของเลขวิ่งนครปฐมครับผู้ใหญ่ใจดีให้มาครับผมนี่ครับ อยู่กับผมมา3 ปีแล้วครับ แคปหน้าจอครับวิ่ง9บนล่างครับผม บทยังบทแล้วครับผมเนาะบทแล้วครับ กับประมาณนี้ครับผมเนาะเพราะว่า ผมคัดเฉพาะเจ้าที่ เข้าไปบ่อยครับผมเนาะเจ้าที่แม่นๆในช่องผมมาให้ FC ทางช่องครับผม นี่ครับ ส่วนเลขธูปครับผมเนาะส่วนเลขธูปครับรอก่อนเด้อเลขธูป วันพระครับผมเนาะจะจุดให้ FC ทางช่องครับผม เลขธูปครับงวดที่แล้วครับผมนี่ครับเลขธูปครับ028ครับเลขธูปงวดที่แล้ว028นี่ครับผม ขอโชคจากเหล็กไหลครับผมเนาะ งวดนี้วันพระวันไหน ฮะถามหน่อยสิ วันพระวันไหนดูปฏิทินเนี่ย เดี๋ยวจุดให้ FC ทางช่องด้วย วันพระวันไหน24ไม่ใช่ วันที่อ๋อ
31
31นะครับผม นี่ครับวันที่31ครับเดี๋ยวจุดวันที่เนาะครับเนาะแล้วก็จุดวัน31แล้วก็มาลงให้ FC ทางช่องวันที่1ครับผมเนาะนี่ครับจุดกลางคืนนะครับวันที่31นะครับจุดธูป เสี่ยงทายให้ FC ทางช่องครับผม
ไม่ขึ้นหิ้งแล้วก็
แมนวันพระครับผมเนาะจุดธูปวันพระขอโชคขอลาภกับปู่กับย่าครับผมกับเจ้าที่เจ้าทาง เพราะว่า FC ทางช่องก็ถามมาหลายว่าพระหัตถ์จุดธูปวันไหน งวดนี้วันพระก็คือวันที่ 31 นะครับ เดี๋ยวจุดให้ครับผม เพื่อโชคดีครับผมเนาะขอโชคขอลาภ กับปู่กับย่าครับผมนี่ครับ อันนี้ก็หลวงพ่อพระไสยครับ บูชามาจากวัดโพชัยที่หนองคายครับผมเนาะ นี่ครับ หิ้งพระก็มีพระเยอะมากครับผม ขอโชคปู่ย่าครับ ตามนี้ครับ กระสุดท่านี้ครับผมก็ขออวยพรให้ FC ทางช่องที่เบิ่งคลิปนี้ เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยครับ อย่าเจ็บ อย่าจนร่ำรวยเงินทองครับผมเนาะ คลิปต่อไปครับจะเป็นของ พี่ตีครับผมเนาะอาจารย์ตีแปดริ้วครับเพราะว่าเพิ่นว่า งวดนี้ฟันธงโค้งสุดท้ายเม็ดเดียวครับ เพิ่นส่งมาให้เมื่อวานนี้ครับผมเนาะ คำแพง ดูสิ โอ้โห ดูสิคำแพงกินอะไรลูก นี่ครับ กินต้มมาม่า มาอ๋อ คำแพงเก่งมากเลยนะจ๊ะ อร่อยไหมลูก หยำหยำหยำอร่อยไหม อร่อยตัวลูก อร่อย คำแพงกำลังดีครับผมเนาะกำลังหุ่นจักความ กำลังเดินครับผม หัดย่างได้แล้วก็หัดเบาครับต่อไปครับผมเนาะ วิ่งเก่งแล้วนะทุกวันนี้นะ นี่ครับ เอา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  วิ่งแข็งแล้ว โตแล้ว หนูโตเป็นสาวแล้ว สาวน้อยพ่อจ๋า นี่ครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ เจอคลิปหน้าครับผมเนาะ